บริษัทหลักทรัพย์ CGSCIMB ประเทศไทยจำกัด มีความมุ่งมั่นที่จะและเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทาง ESG ของเรา เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เอส คือ สี่ การศึกษาที่เท่าเทียม Quality Education แปด การจ้างงานที่มีคุณค่า และการเติบโตทางเศรษฐกิจ Decent Work and Economic Growth สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Action เราขอเชิญคุณเข้าร่วมการเดินทาง ESG ของเราด้วยกัน ปัจจุบันปัญหาโรคระบาด ปัญหาโลกร้อน ปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน และปัญหาการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นกำลังส่งผลกระทบต่อธุรกิจทั่วโลก ทำให้แนวคิดการลงทุนอย่างยั่งยืน และแนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน หรือ ESG ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางทั้งจากบริษัทจดทะเบียนและนักลงทุนทั่วโลก และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันว่า ESG คืออะไร มีข้อดีอย่างไร ช่วยให้สังคมและสิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นได้อย่างไร อย่างแรกที่เราต้องทราบคือ ESG คืออะไร ESG คือแนวคิดการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนที่ประกอบไปด้วย E Environmental การดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หลักเกณฑ์นี้บริษัทจะต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ที่ครอบคลุมตั้งแต่การบริหารจัดการพลังงาน น้ำ ขยะ ของเสีย มลพิษ และก๊าซเรือนกระจก S Social การดำเนินธุรกิจที่ใส่ใจทุกคนในสังคม หลักเกณฑ์นี้ประกอบด้วยการปฏิบัติต่อพนักงาน ความรับผิดชอบต่อลูกค้า และการพัฒนาสังคมและชุมชนความสัมพันธ์ G Governance การกำกับดูแลธุรกิจอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ หลักเกณฑ์นี้จะใช้วัดค่าว่าบริษัทมีการกำกับดูแลธุรกิจให้ยั่งยืนได้อย่างไร เพื่อการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการดำเนินการเพื่อลดการทุจริต การบริหารความเสี่ยงที่ครอบคลุม ด้าน ESG และความมั่นคงทางไซเบอร์เป็นต้น มาถึงข้อดีและความสำคัญของแนวทางการทำธุรกิจแบบ ESG กันบ้าง ในอดีตหลายคนอาจมองว่าการพิจารณาปัจจัยด้าน ESG ควบคู่ไปกับปัจจัยทางการเงินอาจส่งผลลบต่อผลตอบแทน แต่ในปัจจุบันมุมมองเริ่มเปลี่ยนไป เนื่องจากการลงทุนในกลุ่ม ESG นั้นทำให้ผู้ลงทุนรู้สึกดี ไม่ใช่เพียงแค่ได้รับผลตอบแทน แต่การลงทุนนี้ยังช่วยให้โลกดีขึ้นและน่าอยู่ยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็จะส่งผลให้ภาพลักษณ์ของธุรกิจหรือองค์กรดีขึ้น น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนภาพการดำเนินธุรกิจในระยะยาวของบริษัท เพราะถ้าบริษัทใดมีความโดดเด่นในการทำ ESG ได้ดี นั่นแปลว่ามีรูปแบบการดำเนินธุรกิจและกระบวนการบริหารจัดการความเสี่ยงที่ได้มาตรฐาน ทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณ ช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุน จึงเป็นธุรกิจที่น่าสนใจในการลงทุนนั่นเอง แล้ว ESG ดีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ด้วยเหตุนี้ แนวคิดด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ESG ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใส่ใจทุกคนในสังคม ดูแลกำกับธุรกิจได้อย่างดี ก็จะส่งผลให้เราทุกคนในสังคม ได้รับสินค้าและบริการที่มีคุณภาพมากขึ้น ปลอดภัยและดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เศรษฐกิจเติบโตขึ้น ในเมื่อทุกอย่างดีขึ้น โลกและสิ่งแวดล้อมก็ย่อมดีขึ้นอย่างยั่งยืนตามไปด้วยนั่นเอง